สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ช่างเต่านำโชคก็จะพาท่านผู้ชม มาตามตัวเลขของปู่สี่ศูนย์ งวดเมื่อกี้ปู่สี่ศูนย์มันก็ให้มาถูกอยู่ใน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 ใบแรกนะสูตรคำนวณเพิ่นใบแรก แต่ทีนี้เมื่อคำนวณหลายๆสูตรใส่กันเพิ่นก็ตัดทิมนะครับ เลขตัวเจ็ดศูนย์นะครับเพิ่นว่า หลักเจ็ดบ่มาหลักสิบเพิ่นก็เลยตัดออก นี่งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ช่างเต่าก็ได้มาตาม ตัวเลขสูตรเลขคำนวณของปู่สี่ศูนย์เฮาจะเป็นตัวใด มื้อนี้ช่างเต่ามาปู่ก็ว่า ให้สูตรล่างไปก่อนนะครับจะเป็นตัวใดเดี๋ยวช่างเต่าจะพาท่านผู้ชม ไปรับชมสูตรของปู่สี่ศูนย์พร้อมๆกัน ท่านผู้ชมเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับช่างเต่านำโชคด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเต่าได้นำเสนอคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไปครับเราไปรับชมตัวเลขสูตรเลขคำนวณของปู่สี่ศูนย์สูตรล่างจะได้ตัวใด สามสูตรมาชนกันที่ตัวใดกะจะพาท่านผู้ชมไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
อันนั้นก็งวดที่สี่สิบคือกัน
อันนี้งวดที่แล้วเนาะ
แม่น
ที่ว่าใบแรกเลยให้ออกมาตองวดนี่ใบนี้
แม่นเฮาบ่เฮาบ่เปลี่ยนแปลงใหม่เด้
อืม
ครับ
มันเข่าแต่ใบแรกบัดนี้มาเปลี่ยนแปลงใหม่เพิ่นตัวเลขเปลี่ยนเนาะ
ครับ
แม่น
เพราะตัวเลขมาเปลี่ยนแล้วก็ได้ทิมใบแรกไว้
ครับ
ก็จะว่าเลขมันบ่ต่ำ
มันไปถูกไปถูกใบแรกจ้อย
แม่นมันก็บ่ต่ำตัวในงวดที่สี่คือเจ็ดแปดเก้ามาตัว
ครับ
นี่นี่อันนี้อันนี้งวดนี้
มันเจ็ดแปดเก้ามาตัวมันมาเฮาก็เลยเอาเจ็ดกับหนึ่งนี่มานี่
ครับ
โอเคกับหนึ่งมาบ่
เห็นบ่หนึ่งกับเจ็ดมาตัวนี่เด้ มันก็เลยมีแต่เจ็ดกับหนึ่งเด้
อันนี้คืองวดที่แล้วแต่ว่า
นั่นเฮาเฮา
ปู่ขึ้นให้อยู่เด้อันนั้น
เฮาเปลี่ยนแปลงใหม่
ขึ้นขึ้นแต่ตอนใบแรกเนาะ
ปู่
ครับ
ปู่ขึ้นใบแรกนะมันมีเจ็ดศูนย์
นี่นี่ก็ยังว่าอันนี้ที่ว่าออกมาตองวดนี่
อันนี้
ที่ปูให้มาตองวด
แม่น ต้นตอนงวด
ครับแล้วบัดที่นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขประมาณ สามสี่ มือให้หลังเนาะครับนี่ อันตัวนี้สิมาที่แรกเลยนี่ก็คือเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ
นี่เด้
นี่เด้อ่า
นั่น
มันมันมันก็ได้ตัวเดียวกันนี่นะมันก็ว่าได้ตัวนี้
เออ นี่เมียน
ๆครับ
นี่เด้
อันนี้คือตัวแรกที่เขามาถ่าย
แม่น
ตัวตัวแรกที่มาทาย
มัน เฮามาเคลียร์ไปเคลียร์มาว่าเจ็ดมันบ่มาสิบมันมาได้แต่หน่วย
แมน
ครับ
เด้ ก็เลยว่าเอาเจ็ดมาหน่วย
ขาทิม
อ่าเจ็ด
ปูก็เลย
นั่นบ่
มาวางไว้หน่วย
ขาทิมเนาะครับว่าเพราะว่าปูคิดว่าเจ็ดนี่สิมาหลักหน่วย
แม่น
พ่อขาทิมมัน
เจ็ด มาหน่วยล่าง
ถือจ้อยเนาะ
มาแห้ง
ก็ยังว่าแล้วคันปูบ่ขากับพี่ประหัสก็มาขา
วันนี้ เฮาก็เลยแม่นประหัดเราบ่มักศูนย์
ครับ
<laughs>
คันปูบ่ขาออกพี่ประหัสก็มาขา
ช่างว่าเนาะอันนี้คืออันนี้คืองวดที่แล้วเนาะปูเพิ่นก็คำนวณมาแล้วมันก็ถืออยู่
แม่น คือเก่า แม่น
ครับ
บัดนี้มา
คุณขึ้นไปหอดข้างบนเนาะปู่เนาะ
มาหาสูตรสูตรมาตรงกันก็เลยเปลี่ยนตัวเลขเนาะครับ
แม่นโค้งสุด โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายเราเปลี่ยนใหม่
เลยโค้งสุดท้ายมาเปลี่ยนตัวเลข
เราเล่นเน้นตัวใหม่
ที่แรกนะมาน่ะมันได้มาถ่ายอยู่ไอ้ไอ้แผ่นเจ็ดศูนย์น่ะ
มึงเอาตัวนั้นมาด้วยเหลือ
อืมแม่น
นี่พ่อเขาสูตรมามันก็มาเขาตัวเด่นนี่นี่
นี่ตัวนี้
อืมเข้าตัวเด่น
นี่ศูนย์เจ็ดนี่
สูตรของมันเดินได้ดีหรอก
ครับ
ก่อน นี่จะได้ตัวนั้นอันนั้นบ่
เอ้งวดก่อนมันก็เข้าสูตร
นี่มันเด่นเจ็ด
สูตร
ครับ
งวดที่สี่สิบมันมา
ค่ะ
นี่ละเขาก็เด่นตัวนี้มันเขาเริ่มมาเด่นใหม่ เลยเอาตัวนี้เข้ามานี่ นี่
อืมเอาสูตรนี้เข้ามา
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกนี่บ่ครับ
สี่ห้าหกมามันก็เลยมาได้ตัวนี้เด้
ครับ
อืมอ๋อมันมาลงสูตรนี้เลยเนาะ
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนี่เด้
ครับ
มันก็ ห้าเก้าหกเก้านี่เด้
ค่ะ
ครับ
นี่มันเริ่มมาเป็นตัวนี้นี่เห็นไหม
ค่ะ ก็เลยเป็นตัวนี้ที่แบบคนที่มาเบิ่งทีหลังนะเห็นนะ
อ่า แต่ว่าเจ็ดมันมาหน่วยเขาเลยมาเน้นสี่เจ็ดห้าเจ็ด
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ เขามาเน้นใหม่
มาเน้นไม่กับ
ตัวนี้มันก็พิษงวดที่ยี่สิบงวดที่ยี่สิบแปด
ครับ
ค่ะ
สี่ห้าหกมาตัวมามาได้เลย
ค่ะ
ครับ
อืม
พิษตัวนั้นพิษตัวเดียว
มามาผิดสูตรนั่น
เขาเขาเขาเน้นเขามาเน้นใหม่
สูตรเดียว
ค่ะ
แต่ว่ากับแม่งความปูได้งวดเมื่อกี้ปูว่าเจ็ดยังอยู่อยู่คือเก่า
แม่นั่นอยู่ที่เก่า
อ่า เจ็ดยังอยู่อยู่คือเก่ากับมาเจ็ดเนาะครับ
วันนี้งวดนี้มันได้มาสี่นี่
นี่วันนี้มาเมือง
งวดที่สี่สิบเอ็ด
ครับ
งวดนี้เนาะ
มันมา นี่งวดที่สี่สิบเอ็ดนี่สุดเต็มมัน
อ่าค่ะ
เต็มอีหลีของมันนี่
สูตรเต็มอีหลีนะคะ ในกรอบนี้เลยนะ
สูตร สูตรเต็ม
แมนเขาเลยเอาหลักหน่วย หลักหน่วยล่างยี่งวดที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
หน่วยราง
เขาก็เริ่มมายิ่งกว่ามันมานี่ที่มีหกตัวนี้มันเริ่มมาเป็นตัวนี้
ครับ
อ๋อมาขัดขัดออกมาเป็นคู่แล้ว
นี่ แมนงวดที่ยี่สิบเก้ายังไม่
งวดที่ยี่สิบเก้า
หลุดเห็นไหม
ครับ
นี่ละ
อันนี้คือเต็มสูตรนะคะ
คือ เต็มสูตรล่างนะครับปู
นี่ มันจะเป็นสิบสี่คู่
ค่ะ
มันงวดไหนมันได้สิบแปดคู่เห็นไหม
ครับ
ค่ะ
นี่ละเขาว่าได้คัดลงใบนั่น
อ๋อครับอันไหนคัดรายละเอียดลงมาอีก
นี่คือตัวนี้
อันนี้คือสูตรเต็มก่อน
แม่นเอาสูตรเต็มก่อน
เอาแคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับสูตรเต็มนะ
ปีหกสี่หกห้านะยังไม่หลุดบันเขาเลยมาคัดว่าหกมันมาแรงก็เลยมา
ครับผม
สรุปตัวนี้
อ๋อสรุปลงมาให้ก่อน
ครับ
สรุปเบิง
สรุป
หก
สรุปลักหกมาก่อน
ครับ
แมน
หกมา
ก็สิมีหก
หก
แรง
ศูนย์ หกหนึ่ง
มาตัวเดียวเนี่ย
หกสองหกสาม หกสี่เนาะค่ะ หกมาแรงกว่าหมู่เนาะปู่
บ่บ่มาแรงไหนพอจักคิดสูตรได้แต่หกเนาะ
มาในเขาเลยเอาตัวนี้ตัวนี้กับเขาทุกงวดคือกันนี่
ครับ
ยี่สิบเก้างวดคือกันเนี่ย งวดที่ยี่สิบเก้าคือกัน
อันนี้หกคู่
หกคู่
ครับ
คู่
มาชนห้าคู่เหลือยังเหลือแต่
ครับ
มันส่วนกันที่นี่เห็นไหม
ครับ
นี่มันส่วนกันที่หกสี่ตัวเดียว
ส่วนกันหกสี่ตัวเดียว
หกสี่ตัวเดียว
อันนี้คือสูตรรางของงวดวันที่สิบหก
แมน
อ๋อเอามาเบิ่งตัวที่ปูสรุปให้ล่างอย่างเดียว
มีนาคม
อืม
เนาะครับ
แมนอันนี้อันนี้เขาเลย
ต่องวด
คือ ตัวนี้คือสูตรสูตรเต็มเมื่อกี้เขาเมืองสูตรเต็ม
หก หกคู่
ครับ
ไปแล้ว
หกคู่บ่ต้องกลับกับหาคู่บ่ต้องกลับมาส้นกันแล้วมันสิส้นกันที่หก
ครับ
ที่หกสี่
สี่
เนาะอันนั้นคือชุดเต็มเนาะอันนี้คือปูคัดออกมาแล้ว
เนี่ย ใน ภายภายในยี่สิบเก้างวดเด้
ครับ
นี่แหละอยู่ในนี้ นี่มันจะได้ตัวนี้มันส้นกันตัวนี้
ยี่สิบเก้างวดมาชนกันที่หกสี่ตัวเดียว
ยี่สิบเก้างวดเนาะ
แมน
เนาะปู่
แมน มันได้เป็นตัวนั้น
ค่ะ แต่ว่าก็จะว่าเลขมาสี่เด้เลขวันพุธเนาะ วันพุธ จะมีเก้ามีสี่มีสองของยายกองสี
นี่ เมื่อเขาสรุปแล้วมันจะเป็นสิบสี่คู่เป็นสีมันมานี่
ครับ
อ๋อ
แบบเดียวกัน
ค่ะ
ไม่กลับนี่ตรงๆเลยอันเศร้าเก้า
อ๋ออันนี้คือ คัดออกมาได้สิบ
งวดที่ยี่สิบเก้านี่มา
สิบสี่คู่
นี่ละคือตัวนี้นะ
ครับ
นี่
อ๋อคือสูตร
เอาคัดออกไปหัน
อ๋อ
มันเมื่อเขาคัดสรุปลงไปหันมันเด่นหกเขาก็เลยหกตัวนั้น
อ๋อพอสรุปลงมาเด่นมาที่หกนะครับ
ค่ะ
แมน
หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่นะครับ
นั่นละ
ค่ะ แต่ว่าเม็ดเดียวคือหกสี่เนาะปู
คือคือสองสูตร
มันชนกันหกสี่
ค่ะ
สองสูตรมาชนกันที่หกสี่นะครับ
ครับ
นั่นละ
อันนี้คือสูตรรางของปูของปูที่ให้มานะครับ
ตัวนี้มันก็เดินของมันคือกันในในในสี่คู่นี่สี่คู่นี้ก็ภายในยี่สิบเก้างวดคือกัน
ครับ
นะ
อืมพอพอคัดสรรมาแล้ว
อันนี้ก็ ยี่สิบเก้างวดออกไปอยู่จังสี่
ครับ
เอา
ค่ะ
เนี่ย
เอาสองสูตรมาชนกันมันจะได้
ยังว่าท่านได้ออกขางนี้จักเทีย
จะได้เป็นเลขตัวนี้เนาะ
นี่เนี่ยส้น แต่ว่าเฮาจัดให้เต็มให้เต็มสูตรมันดังกันสิบสี่คู่ลางบ่ต้องกลับ
ค่ะ
อืม
ไม่กลับ
สิบสี่คู่ล่างไม่ต้องกลับ
อืม
อันนี้ก็คือสูตรเต็มนะ
อืม
ผู้ใดมีงบกะนารุ่น แต่ว่าคันผู้ใดงบน้อยกะเม็ดเดียวไปเลยหกสี่
ยี่สิบแปดงวดรวดมันสีได้จังสิละมันสิได้ตัวนั้น
ค่ะ ยี่สิบแปดงวดรวดเลยนะคะท่านผู้ชม
งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ
นี่มันจะเป็นคือเขาเอาตัวนี้นี่หน่วยล่างงวดที่ยี่สิบเก้านี่นี่ละไม่ยิ่งงวดที่สี่สิบเอ็ดที่ออกมาเป็นตัวนี้งวดที่ยี่สิบเก้านี่เลยยัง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 พันได้รู้เลยยี่สิบแปดงวดรวดนี่คืออยู่ในนี่อันสินะ
ค่ะ
นั่นละตัวนี้กับตัวนี้อันเดียวกัน
ค่ะ
เอาสรุปลงไปหันกับตัวนี้
อ๋อปูกะสรุปออกมาให้เบิ่งนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนั้นมันอาจจะตัวน้อยไป แต่ว่าปูกะสรุปมาให้เราเบิ่งแล้วนะคะ
โอ้สรุป
ก็จะมีหกศูนย์หกหนึ่ง
มันตัวนี้มันก็เดินของมันดีคือกัน
ค่ะ
นี่เดือนต่อเดือนนี่เขาก็หาคู่ไปส้นสี่คู่มันจะชนกันที่ตอนมีอยู่ที่สี่สองสองสี่หมดแล้วตอนเขาบอกเขาเอาตัวเด่นตัวเด่นชนตัวเด่นนะเด่นส้นเด่น
ฮะ
ค่ะ
สรุปมาสองสูตรเนาะ
ค่ะ
สองสูตรมาชนกันที่หกสี่นะครับเม็ดเดียว
ค่ะ
ไม่ต้องกลับพร้อม
ไม่ต้องกลับนะคะ
ไม่ บ่ต้องกลับเลยนะครับ
ค่ะท่านผู้ชม
งบหน่อย
ค่ะ สูตรเต็มก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่นะคะ เน้นไปที่หกบ่ปูสูตรนี้
แมน
ค่ะ
วิ่งหกหลักสิบตัวเดียว
วิ่งหกหลักสิบตัวเดียวนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่ ห้าสอง สองสาม สามสอง สองสี่ สี่สองนะคะ อันนี้คือสูตรเต็มเนาะค่ะ
ครับ
แมน
ค่ะ
งวดที่ยี่สิบเก้า
งวดที่ยี่สิบเก้านะคะ ยังไม่หลุดเนาะ ค่ะ
แมนจะเดินต่อหรือไม่เนี่ยมันจะเป็นสิบสี่คู่
ค่ะ ส่วนตัวที่ปู
งวด งวดก่อนงวดก่อนมันก็ได้สิบแปดคู่มันมาแต่ว่าสูตรสูตรหนึ่งนะมันบ่เข้างวดที่งวดที่สี่สิบมันหลุดนะ
ครับ
อันนี้มันยังเดินตัวอยู่แต่ว่าเขาบ่มั่นใจเขาเลยมาเคลียร์ซุมนี้
อืม
นะ มันมาเด่นที่ แต่ว่านี่สูตรอันนี้ หมดก้อนนี่มันเป็นสี่ห้าหกมันมา
ครับ
มืดปะ
นี่ละตัวนี้มันหลุดมันออกศูนย์เจ็ดมันมาใน
ถ่ายเป็น
ตัวนี้ หลุดหนึ่งตัว ตัวนี้โอ้บ่แมน อันนี้ของงวดก่อน
อันนี้ของงวดก่อน
เออสี่ห้าหกมันงวดมันได้สี่ห้าหกนะมันมันมันหลุด
คือ มันมันหลุดนะครับสูตรสูตร
แมนเฮาที่เฮาเอามาตัดคัดตัวนี้
คืองวดก่อนมันหลุดหลุดตัวสี่ห้าหก
แมน อันน่ะ งวดสี่ห้าหกมันหลุด
อืม
นี่ สี่ห้าหกจุดนี้มันหลุด
ครับ
ตอนเดินดีดีดิ ตอนมาหลุดนี่ เฮาสามตัวตัวนี้ตัวนี้หลุดห้าโมหลุดหนึ่งกับเจ็ดมาตัวหนึ่งเฮามาเน้นเจ็ดนี่เนี่ยหลักหน่วย
ครับ
นั่นแหละ อันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่ง มันเริ่มมาเป็นตัวนี้ เนี่ยเก้า ศูนย์หนึ่งนี่สินะ นั่นแหละตัวนั้นยังเดินตัวอยู่
ครับผม
ตัวนั้นก็เป็นงวดที่ สี่สิบเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ด
ครับ
นะตัวนี้เดินตัว
เอามาเบิ่งสรุปครับงวดนี้นะครับก็ให้มาเด่นๆเลยตัวเดียวนะครับ ก็คือหกสี่นะครับ
ส่วนตัวนี้ก็งวดที่สี่สิบเอ็ดคือกันเนี่ย
ลาง
นี่งวดที่สี่สิบเอ็ดคือกัน
ครับ
งวดที่สี่สิบเอ็ดคือกัน
มืด
มันเขาเลยมาคัดเน้น คัดคัดเน้นแล้วเอายี่สิบเก้างวดคือกัน
อันนี้ก็ได้ นี่แหละ
ในยี่สิบเก้างวดตัวนี้ยังไม่ได้รุดคือกันแต่ว่าออกตอนไหนนี่นี่ตัวที่เขาขึ้นสกอร์บอร์ดนะ
อ๋อค่ะ
ครับ
หก ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่กลับด้วยเห็นบ่
ครับ
หกสี่ไม่ต้องกลับ ในระหว่างตัวนี้ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสาม ไม่กลับตัวนี้
ครับ
ยี่สิบสามงวดก็ยังบ่ทันได้หลุดคือในสถิติตัวนี้นะมันบ่ทันได้มานี่จะเคลียร์
ครับผม
ยังไม่มากลุ่มนี้
ครับ
ออกจากกลุ่มนี้ เมื่อออกจากกลุ่มนี้ในภายในยิบเก้างวดเขาก็เลยมาขึ้นสกอร์บอร์ดตัวนี้
ครับ
ค่ะ
นี่แหละ
เอานะครับ
อันนี้ของของของสูตรนี้ มันเป็นงวดที่สี่สิบด้วยกันแต่ว่าเขาเอาปีหกสี่หกห้ายังไม่หลุดออกตัวนี้กลุ่มนี้
อ๋อคือสูตรนี้เอามาลง
แม่นเขาเลยเอาลงก้อนมัน
ค่ะ
สูตรที่สองเขาเรียกมาประกบมันว่า
มาประกบกัน
หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่
ครับ
ก็ได้มาชนที่หกสี่
กับกับตัวนี้อีกนี่ ตัวนี้ก็คือกันตัวนี้เขาเอาเลขติดสี่กับแปดขึ้นมาเลย ในในหกคู่นี่บ่ต้องกลับนี่ก็ยังถือตัว มันก็มาลงหกสี่ให้เราเห็นปะ
ครับ
หกสี่หลายสูตร
ตัวนี้มีหกสี่ตัวนี้มีหกสี่ ตัวนี้บ่ทันได้หลุดเด่นภายในยุคเก่า ตัวนี้ก็หกสี่ตัวนี้ก็หกสี่ มันเมื่อเขามาเทียบใส่ของสุดตัวนี้มีหกสี่
หกสี่
ครับผม
อืม
มันเลยมาเน้นหกสี่
ค่ะ ก็เลยสรุปเป็นตัวเน้นในงวดนี้นะคะ
แมน
ก็คือหกสี่เม็ดเดียวเนาะค่ะเนาะ
หกสี่เม็ดเดียว
เดียว
เอานะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะตัวรองแม่นบ่ปูศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่นี่
แม่น
ค่ะ
ตัวตัวร่องมันกลับพร้อม
ค่ะ ตัวรองกลับด้วย แต่ว่าหกสี่ไม่ต้องกลับเม็ดเดียวเน้นๆนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้อีกหนึ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานเฮาก็สิขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆไปนำกันเนาะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ